อ๋อนี่ลงเรือไปเที่ยวไหนเนี่ย
ออกไปปากอ่าว
เหรอ
ไปถึงเกาะช้างเลย
แล้วใครขับน้องขับ
ไม่ใช่ครับ
<laughs> เฮ้ยอันนี้ดีกว่า กระจูทะเลคืออะไร
ปิง เคยเห็นแต่กระจู
<laughs> ครับ
ที่เขาเรียกว่าชุมชนบ้านน้ำเชี่ยว
สองศาสนา
สามวัฒนธรรม
เก่งนะ
ไม่เห็นมีขนมขายเลยอ่ะ
ขนมไม่ค่อยมี
เหรอ
นะทำไมอ่ะ
มัน ขายไม่ค่อยดี
อ้าว <laughs> เมื่อก่อนมาได้กินขนมยาหน้าด้วยนะ
ตอนนี้เขาไปเปิดตรงไหนแล้วไม่รู้
อ๋อ
แต่ถ้าวันมีนักท่องเที่ยวมาเยอะครับเขาจะมาตั้งขาย
อ๋อ อุ้ยร้านตรงนี้ปิดหมดเลยอ่ะ นี่ไงขึ้นได้น้องฟินขึ้นป่ะ ให้ใครพาไป
กลัวไหม
สะพานวัดใจ อ่ะหันหน้ามาโบกหน่อยสิ หันหน้ามาหน่อย
จะไม่กล้าขึ้นเหนื่อย
เอ้าคุณเป้ เร็ว
เป้ขึ้นไหวหรอ
คุณเป้
ส่งสะพาน